เหรอครับ
อีกเออเออเออ
ใช่ อ่ะ
อ่ะ
พูดว่าอะไรนะครับ
แบบปั่นวิวสู้ๆนะอะไรเป็นกำลังใจให้ทวายไลท์อะไรอย่างเงี้ย
โอเค
เดี๋ยวสู้สิว่าอีหญิง
ปั่นวิวสู้ๆนะครับ Twilight ทุกคนอ่า สู้นะครับอิหญิง ครับ
รู้ป่ะว่าอีหญิงแปลว่าอะไร
ไม่รู้อะ
เอ้า บอกน้องสิ
อ่ะน้อง
คืออะไรอะ
เดี๋ยวอะไรวะ
เออ น้องสิ
พูดยังไงดีอะ
ก็คือ life ain't over มันเหมือนแบบชีวิตต้องต่อสู้อะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ
แล้ว
ไป
ลึก
เขาก็แทนคำว่าสู้
สู้นะ
ซึ้ง
สิว่าอีหญิงงี้ตอนนี้
เออแบบฮึกเหิมอะไรอย่างเงี้ย
ตอนนี้ Twilight ก็คือเป็นอีหญิงของ Trinity
โอ้ ชอบชอบเดี๋ยวคราวหลังจะเรียกอิหญิง
อ่า ขอแบบหนักแน่นดิ
สู้ต่ออิหญิง ได้ไหมครับ <chuckles>
โอเค ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณนะครับ
ทำงานอยู่ เขาทำงานอยู่ เป็นทั้ง ซี อี โอ และ
ครับ
ทุกอย่าง
ทำทุกอย่าง
กี้น้องแจ๊คกี้